ทำไมเราจึงปัญญาอ่อน เพราะว่า ไอ้ศรัทธางมงายมันมาแย่งเอาไปแย่งรากฐานเอาไปหมดศรัทธาที่งมงายมันมาแย่งรากฐานเอาไปหมด รากฐานของปัญญา เพราะปัญญามันจึงทรุดลงและเป็นปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนอย่างนี้หมายความว่าปัญญาทางจิตทางวิญญาณไม่ใช่ปัญญาอ่อนทางวัตถุเด็กเด็กทุพพลภาพเด็ก ประสาทพิการสมองพิการปัญญาอ่อนอย่างนั้นไม่เกี่ยวกันกับเรื่องนี้ ปัญญาอ่อนในเรื่องนี้หมายถึงว่ามันมันอ่อนไปด้วย ความรู้ ความถูกต้อง ของพระธรรมมันปัญญาอ่อนอย่างนี้ ไอ้เด็กปัญญาอ่อนที่เก็บไว้ตามโรงพยาบาลนั่นไม่เป็นไรนั่นมันเป็นธรรมชาติมันเป็นความไม่ไม่สมประกอบของไอ้ระบบกาย แต่คนที่มีร่างกาย ดีกับมีปัญญาอ่อนเพราะรู้ผิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นปัญหา คือทำให้โลกนี้จมอยู่ในความมืดไม่ลืมตา เราเรียกกันว่า ไสยศาสตร์ ปัญญาอ่อนเท่าไร มันก็ยิ่งต้องการไสยศาสตร์ มากเท่านั้นแหละ นี่ใครปัญญาอ่อนเท่าไรเขาจะยิ่งชอบยิ่งต้องการไสยศาสตร์มากเท่านั้นน่าเห็นใจ จะแก้ไขกันอย่างไงมันก็ต้องเพิ่มปัญญา อย่าให้อ่อนให้เป็นปัญญากล้าแข็ง ถ้าถูกด่าว่าปัญญาอ่อนอย่าโกรธเลย ถ้าเขาหาว่าเราปัญญาอ่อนบ้างก็อย่าโกรธเลยเพราะว่ามันอ่อนอยู่จริงๆรีบทำให้มันกล้าแข็งเถิด เดี๋ยวนี้จะขอโอกาสขออภัย ด้วยนะเพราะเรื่องที่พูดนี่ดูมันค่อนข้างจะรุนแรง ว่าไอ้โรคปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนหลายๆอย่างหลายๆชนิดเนี่ยมีอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งกำลังเลวร้ายมาก คือความคิดความเชื่อที่ว่า พระมหานิกายนี่เป็นแต่เพียงเณร มีคนพูดว่าพระมหานิกายทั้งหลายนี่เป็นแต่เพียงเณร ใครพูดก็ตามใจแหละแต่มาจะถือว่าคนปัญญาอ่อนมันพูด จะเป็นพระไม่ใช่เพราะอย่างอื่นเพราะปฏิบัติอย่างพระนะ ไม่ใช่ว่าสืบสายเลือดอุปัชฌาย์มาอย่างบริสุทธิ์นั่นน่ะมันปัญญาอ่อน ไอ้เป็นพระนะมันต้องปฏิบัติอย่างพระ แม้ว่ามันจะสืบสายเลือดอุปัชฌายะมาที่จริงก็หลอกลวงทั้งนั้นแหละ ให้มันสืบสายเลือดอุปัชฌายะมาอย่างนั้นน่ะ ลองปฏิบัติผิดเถอะมันก็ไม่ใช่พระแล้วแหละ เพราะมันไม่ได้เป็นพระเพราะสืบสายเลือดอุปัชฌาย์ มันเป็นพระเพราะว่าปฏิบัติถูกต้องว่าพระจะต้องปฏิบัติอย่างไร แล้วมาหาว่าพระมหานิกายทั้งหลายในประเทศไทยนี่เป็นเพียงเณร คุณก็คิดดูปัญญาอ่อนกี่มากน้อย แล้วพระพม่าพระลังกาเขาจะมองพระไทยว่าอย่างไร ในเมื่อพระไทยมีแต่เณร แล้วพระพม่าพระลังกามีพระอย่างนั้นเลย นี่ไอ้ความสืบสายเลือดอุปชายะมันปนกันยุ่งจนพิสูจน์ไม่ได้จนเป็นที่ตั้งแห่งความโง่เขลาของไสยศาสตร์ ว่าเป็นพระเพราะอุปชาไม่ใช่เป็นพระเพราะว่าปฏิบัติถูกต้อง ตามหลักเกณฑ์ของพระอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้นี่ ปัญญาอ่อนมันให้โทษเท่าไร ปัญญาอ่อนนะมันให้โทษกี่มากน้อย มันทำให้เกิดคำพูดว่าพระมหานิกายเป็นแต่เณร พวกปัญญาอ่อน พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า จะเป็นคนชั่วคือชัดจา วัสโลโหติไม่ไม่ใช่ว่าเป็นคนชั่วเพราะชาติกำเนิดไม่ใช่เป็นคนดีเพราะชาติกำเนิด แต่ว่า เป็นคนชั่วเพราะประพฤติชั่วเป็นคนดีเพราะประพฤติดี คือกรรมที่กระทำ นั้นเราจะเป็นคนชั่วเป็นคนดีเป็นพระเป็นเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีที่ไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำ เห็นชัดๆอยู่ ไม่ใช่ว่าเรื่องสืบสายเรื่องคาดคะเนเรื่องสมมตินั่นมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อน เดี๋ยวนี้มันมีผลมากถ้าว่าจะพูดหรือยอมรับว่าพระมหานิกายทั้งหลายเป็นแต่เณรนี่จะมีผล แก่พุทธศาสนาในประเทศไทยอย่างยิ่งเลย แต่เธอยกไว้คนปัญญาอ่อน ไม่ต้องพูดกันนักก็ได้ คนเราไม่ได้เป็นพระเพราะสืบสายอุปชาแล้ว อุปชานั้นเป็นผู้รับข้าวหมู่เท่านั้นแหละ แล้วก็เฉพาะหมู่นั้นนะเดี๋ยวนี้เราไม่อยากจะอยู่ในหมู่นั้นก็ได้ เรามีหมู่ของเราที่ประพฤติปฏิบัติถูกต้องเราก็เป็นพระอยู่ดีอย่างนี้จะมากกว่า ที่จะไปถือว่าเป็นพระ ที่แท้จริงเพราะสืบสายอุปชายะเป็นต้นนะเขาใช้คำว่าเป็นต้น เขายืนยันว่าจะเป็นพระที่ดีก็เพราะประพฤติอย่างพระเท่านั้นนะช่วยจำไว้ด้วยเถอะ ถ้าเขาประพฤติอย่างพระแล้วก็เป็นพระแหละถ้าเขาประพฤติดีก็เป็นพระที่ดี ไม่ใช่เพราะการสืบสมมติอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ปัญญาอ่อนและเป็นไสยศาสตร์ด้วย ถ้าถือว่าเป็นพระที่ดีเพราะสืบสายอะไรมานั่นคือไสยศาสตร์ แล้วก็ปัญญาอ่อนด้วย ที่ว่ามันรุนแรงไปหน่อยก็ว่าขออภัยอย่าพูดอย่างที่เรียกว่ามันต้องเห็นแก่ ความจริงเห็นแก่ความถูกต้อง เพราะว่าถ้าเป็นปัญญาอ่อนขนาดนี้แล้วตัดสังโยชน์สามไม่ได้ล่ะถ้าปัญญาอ่อนว่ามหานิกายเป็นแต่เณรอย่างนี้ก็คนคนนี้จะตัดสังโยชน์สามเพื่อจะเป็นพระโสดาบันก็ไม่ได้ เพราะความคิดอย่างนั้นมันเป็นศีลัพพตปรามาส ไม่รู้เหตุผลของศีลพรตเป็นอย่างไร ถ้ายังมีความคิดอยู่อย่างนี้ไม่มีทางที่จะตัดศีลัพพตปรามาสได้ นั่นจึงไม่มีหวังแม้แต่จะเป็นพระโสดาบัน นั่นคือปัญญาอ่อน มันก็เป็น ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นปัญหาจริงเป็นปัญหาจริงที่มีอยู่จริง ช่วยขจัดออกไปเสียไม่ใช่เป็นปัญหาสมมติ เพราะนั้นว่า อย่ามีปัญญาอ่อนชนิดไหน เลย ถ้ามีปัญญาอ่อนอะไรเหลืออยู่นั่นคือศีลัพพตปรามาส ขัดขวางไม่ให้เลื่อนขึ้นไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ในชั้นต้นจะต้องตัดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ด้วยปัญญาอ่อนนั่นแหละ ตัดปัญญาอ่อนเหล่านี้หมดได้แล้วแล้วก็จะเลื่อนขึ้นไป จากปุถุชน ไปเป็น พระโสดาบัน เข้ากระแสแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มันก็จะเดินไปเองจนถึงความเป็นพระอรหันต์ แต่อย่าอวดนะอวดแล้วจะบ้านะ อวดว่าเป็นโสดาบันก็ดีอวดว่าเป็นพระอรหันต์ก็ดีล้วนแต่คนบ้านะ เพราะมันไปยึดถือหมายมั่นอย่างนั้นเข้าไปอีกมันจะกลับปัญญาอ่อนลงมาอีกจึงอวด นั่นคนปัญญาอ่อนนะมันจะอวดคนปัญญาไม่อ่อนไม่มีอวด จะมีอะไรก็ไม่อวดจะดีวิเศษอย่างไรมันก็ไม่อวดเพราะปัญญามันไม่อ่อน ถ้ายังมีการอวดอะไรอยู่ว่าปัญญาอ่อนทั้งนั้นเราประพฤติได้อย่างนี้แล้วก็อวด ดูหมิ่นคนอื่นทับถมคนอื่นว่าประพฤติไม่ได้นั่นคือคนปัญญาอ่อน มันปฏิบัติอะไรได้เคร่งครัดกว่าคนอื่นนะอย่าอวดนะถ้าอวดแล้วมันจะเป็นปัญญาอ่อนลงไปทันทีนะ มันจะ ไม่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 ไปข้างหน้าละมันจะถอยหลังละ นั่นประพฤติอะไรได้ดีกว่าคนอื่นสักนิดหนึ่ง ก็อย่าอวดเลยอย่ากล้าอวดเลย มันจะเป็นปัญญาอ่อนถอยกลับกรูดลงมาอีกแหละ นั่นอย่าอวดเคร่ง ถ้าเคร่งเคร่งที่ถูกมันอวดไม่ได้นะ ถ้าอวดเคร่งมันบ้านั่นแหละเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าเคร่งนั้นมันอวดไม่ได้มันเป็นสิ่งที่อวดกันไม่ได้ ไม่เคร่งเครียดไม่หย่อนยานนั่นแหละคือเคร่ง คือมันอยู่ตรงกลาง นั่นสิ่งที่เรียกว่าเคร่งชนิดที่ที่แท้จริงนั้นมันไม่เคร่งเครียดและมันไม่หย่อนยาน มันเป็นมัชฌิมาปฏิปทาแล้วมันเลยอวดไม่ได้ เพราะถ้าอวดแล้วมันไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกแหละ นั่นอย่าอวดเคร่งเป็นอันขาดใครก็ดีสำนักไหนก็ดีอย่าได้อวดเคร่ง พอถ้าอวดเคร่งแล้วไอ้โรคปัญญาอ่อนมันก็ขึ้นสมองแหละ คำว่าอวดเคร่งจะไม่มีในหมู่พุทธบริษัทบรรพชิตก็ดีฆราวาสก็ดีจะไม่มีคำว่าอวดเคร่ง เพราะคำว่าเคร่งนั่นมันเป็นความถูกต้องซึ่งอวดไม่ได้และไม่ต้องอวด ถ้าปัญญามันอ่อนมันก็อยากจะดีเอากำไร มากๆโดยไม่ต้องทำอะไรมันก็อวดเคร่ง กิริยาท่าทางบ้างอะไรบ้างมันก็อวดเคร่งไปหมด นี่คือไสยศาสตร์เป็นเหตุให้อวดเคร่ง ไม่ต้องลงทุนอะไรให้เหน็ดเหนื่อย ใช้เป็นเรื่อง หลอกลวงหรือตบตาไปเสียหมด